เนี่ยฮะ สถานที่นี้คือมูลนิธิธรรมจักษุ แล้วก็พอไปอีกข้างนี้ก็คือสถานปฏิบัติธรรมสวนธรรมจักรนะฮะ พอท่านเอมาถึงปั๊บ อย่างผมเคยบอกไว้แล้วว่าตรงนี้คือสถานที่อะไรมูลนิธิธรรมจักษุ สถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมฮะ แล้วถ้าท่านเอมาถึงปั๊บก็บอกได้เลยเนี่ย แล้วก็พอมีโยมมาปั๊บเนี่ย มันจะมีสองกรณีนะหนึ่งถ้าเราไม่รู้จักชื่อ
ครับ
มันจะรู้แบบรูปร่างลักษณะสวดทรง
ว่าคนนี้เป็นโยมผู้หญิงโยมผู้ชาย ครับ
รู้แต่ว่าเป็นหญิงเป็นชายและรูปร่างลักษณะตัวตรงต่างกัน
ครับ
นี่ลักษณะคือไม่รู้จักชื่อ
ครับ
แต่ถ้าเคยรู้จักชื่อเนี่ยพอเห็นหน้าปั๊บ จะรู้จักเลยนี่คือ
รู้เลย ว่าชื่ออะไร
โยม อะไรชื่อมันขึ้นมาด้วยนะ
ครับครับใช่ครับใช่ใช่
นะฮะ เช่นโยมแดง นะแล้วหลานเขานะ ชื่อน้องไข่มุกเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยพร้อมกับชื่อ พอเห็นปั๊บชื่อมันจะขึ้นมาด้วยนะลักษณะอย่างนี้ไงเหมือนกับที่มูลนิธิธรรมจักษุเนี่ยพอเห็นปั๊บ สถานที่ต่างๆพอเห็นปั๊บเนี่ยชื่อมันขึ้นมาด้วย นะ
ชื่อมันปรากฏขึ้นมาเลย
นี่ลักษณะเราเคย เห็นเคยได้ยิน
ใช่ครับอาจารย์
แต่ถ้าเราไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนไม่มีชื่อนะ มันก็จะเห็นแต่เป็นตัวหนังสือเป็นรูปร่างเป็นลักษณะเป็นสวดทรงอย่างนั้นขึ้นมานะฮะ
ชื่อจะไม่ปรากฏอาจารย์ ครับ
แต่ให้รู้ว่ารวมๆคือสถานที่นี้คือสถานที่ปฏิบัติธรรม นะ มันจะเห็นอ้าวมีกำแพง นะ มีเจดีย์เอ้ยไม่ใช่เจดีย์ มีศาลา สถานที่ ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมันจะเห็นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นภาพรวมๆคือสำนักปฏิบัติธรรม นะฮะ และถ้าพูดถึง อย่างรถเหมือนกัน พอเราเห็นรถปั๊บเนี่ย มันก็รู้แต่เพียงรถแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าไอ้นี่คือรถอะไร
ครับเยอะ
ไม่ต้องบอก
ครับ
นะฮะแต่ถ้าบางทีมันมีชื่อออกมารถอะไรต้องบอกหรือสถานที่ตรงนั้นคืออะไร เห็นไหมฮะพอมันเคยเห็นนะสถานที่ตรงนั้นคือ อะไร เขาเรียกจันทรา
ครับจันทราเคมีเกษตร
เคมีเกษตรนะมันก็จะชื่อมันจะขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่เคยเห็นไม่รู้จักชื่อมันก็มีแบบ เป็นอาคาร
ใช่ครับ
เป็นสถานที่อย่างนั้นเองหรือว่าเป็นทุ่งนานะ แล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย พอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บ เราก็จะเห็นทุ่งนา เราไม่ต้องบอกว่าเป็นทุ่งนา
ครับ
เรารู้แต่ คืออย่างนี้เขาเรียกว่าทุ่งนา หรืออย่างนั้นคือดวงอาทิตย์เราก็จะเห็นอย่างนั้น หรืออย่างเนี้ย เราก็รู้จักรถแต่ถ้าหากว่าเราไอ้นี่รถอะไร มันจะมีชื่อขึ้นมาด้วยนะอันนี้รถกระบะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันยี่ห้ออะไร
ครับ
มันจะบอกอะไรถ้าเรารู้จักมัน เนี่ย
อืม
ให้รู้สองอย่าง
ครับ
รู้ชื่อก็ได้รู้รูปร่างลักษณะตัวตรงมันก็ได้ นะฮะ เนี่ย มันก็จะเรียนรู้ เขาเรียกว่าอุปมาเป็นเครื่องอย่างอุปไมยให้ถึงพร้อม เห็นไหม เนี่ยก็จะมาเรียนรู้ได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วเรื่องเดี๋ยวเรื่องรูปเรื่องนาม จะมาเรียนรู้อีกทีลักษณะแบบนี้แหละให้นี้ให้เรียนรู้แบบ ธรรมดาธรรมชาติก่อน
ครับครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วทีนี้พอ เข้าสำนักแล้ว ตอนนี้นะ นิมนต์เดินไปโรงครัว นะ เข้าสำนักแล้วเนี่ยตอนนี้คือเข้าสำนักปฏิบัติธรรมสวนธรรมจักร <laughs> มูลนิธิธรรมจักษุ นะ แล้วพอเข้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็นพระพุทธรูปสององค์เห็นไหมฮะแล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรม ส่วน จะไปทางขวามือก็จะเป็น สถานที่ทำสังฆกรรม นะ เรียกว่า โรงอุโบสถนะ หรือเขตสีมา สีมาคือเขตทำสังฆกรรมตรงนี้นะ เนี่ยฮะ ที่เมื่อวานท่านเอถามว่าจะรู้ได้ยังไงเรื่องรูปเรื่องนามผมก็เลยนึกถึงอุปมาตรงนี้ได้เดี๋ยวจะ ให้มันเรียนรู้จาก สถานที่อย่างนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้เรื่องความรู้สึกตัวที่มีความเพียรสติสัมปชัญญะ แล้วก็รู้เป็นรูปเป็นนาม นะ อย่างเวลาเดินอย่างนี้ก็รู้สึกตัวในรูปที่เดินอันนี้เป็นเพียงบัญญัตินะ <laughs> แต่ความรู้สึกตัวความเพียรสติสัมปชัญญะมีไหม เห็นไหมฮะ ถ้ามีก็จะรู้ได้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยพอมาตรงนี้ก็เป็นโรงครัว นะ เนี่ยท่านเอเรียนรู้เลยนะเวลา จะเอา อาหารในบาตรออกอย่างเงี้ย มันมีไหม มีใจอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่ามันใจไปอื่น
ไม่ไปครับอาจารย์
ก็มาเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็ คือมาพิจารณาดูว่าอันไหนที่จะเอาไปแก้ทุกข์ได้บ้าง ที่เมื่อกี้ผมถามว่าไปบิณฑบาตทำไม คำตอบก็คือเอามาแก้ทุกข์
แก้ทุกขเวทนา
<laughs> ทุกข์หิวไง เห็นไหมฮะ แล้วตกลงพรุ่งนี้ไม่ต้องไปแล้วเนาะเพราะโยมไม่ใส่แล้ว
ครับอาจารย์
ก็ไม่เป็นไร หรือจะเปลี่ยนสายใหม่
ไปทางไหนอะครับอาจารย์เปลี่ยนสาย
หรือจะไปกับ
กับท่านนัทเหรอครับ
อานัท
ต้องให้ท่านนัทอนุญาตก่อน
ต้องปรึกษาเรื่องก่อน
เดี๋ยวจะกลับมา7:30นะครับ
ก็เดินกลับมา
<laughs> ถ้าไป 2 ทุ่ม
ลองไปกับท่านนัทก็ได้
เดินกลับแน่นอนครับ
หรือเผื่อถ้ามีรถมาก็ท่านนัทก็มา หรือท่านเองเดิน <laughs> ออกกำลัง
เพราะมัน <laughs> ไม่ได้หรอก
เอางั้นนะไปเดินออกกำลัง
เดี๋ยวผมปรึกษากับท่าน
เอาอย่างนั้นก็ได้ นะ ก็แล้วแต่สะดวก แก่โยม ผมเคยคิดอย่างนี้นะเรื่องอาหารเนี่ยที่เราไปบิณฑบาตมาเนี่ย เรา ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเราถวายเป็นของสงฆ์ ถวายแบบสังฆทาน นะแล้วก็พระเถระก็จะพิจารณาเลือกก่อน แล้วก็จนถึงพระอนุเถระ ถ้ามีสามเณรก็องค์สุดท้าย และที่เหลือนอกนั้นก็ ยกให้โยม
สละให้อยู่
แล้วท่านนัทก็จะมีพิเศษให้พรโยมด้วย
เป็นคนพิเศษ
<laughs> ก็เห็นท่านทำอยู่นะ
อ่าครับ
แล้วก็ ผมก็เคย คุยส่งไลน์มาให้ท่านบอกว่าเนี่ยพอผมพิจารณาแล้วท่านพิจารณาแล้วก็ ยกให้โยม นะฮะ เนี่ยเราถวายสังฆทาน น้อมไปในสงฆ์ ทำทุกวันนะฮะและที่เหลือก็ ให้โยม ยกให้โยม พระนี่ได้สองต่อนะได้สองเด้ง ได้รับด้วยได้รับนี่เป็นกุศลวิบากนะ แล้วก็ทำบุญต่อก็เป็นบุญกุศลต่อมา โยมรับอย่างเดียว โยมให้อย่างเดียว
อ๋อโยมก็ได้บุญนะครับจัดการของพระครับไม่งั้นก็อยู่ตรงนี้ก็เน่าครับ
นะฮะ แล้ว เป็นอาหารที่บริสุทธิ์เพราะเราได้มาด้วยกำลังพีแข้ง บิณฑบาตด้วยกำลังผีแข้งนะ เป็น อะไร ที่พุทธเจ้าบอกไว้ตอนที่พระ อุปัชฌาย์บอกอีตอนบวชอะ ตอนบวชเสร็จใหม่ๆใช่ไหม
ครับ
ท่านบอกว่าอะไรบินดียาโลปโภชนังนิสายปปชาเนี่ยการบรรพชาอาศัยอาหารเลี้ยงชีวิตเนี่ย ด้วยกำลังพีแข้งเนี่ยเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ ได้จากการ บวชได้บรรพชาอุปสมบทแล้วก็ได้อาหารบิณฑบาตตรงนี้มา แล้วโยมก็ถวายศรัทธามาตามกำลังศรัทธา และที่ผมบอกกับท่านเอเมื่อกี้คือบอกเราไป ได้ออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็ถ้าโยมถวายอาหารก็ได้อาหารด้วย ส่วนจะมีสติปัญญาในการเดินไปในการห่มจีวรในการรับบาตรในการอะไรก็เป็นเรื่องของ วินัยเรื่องสติปัญญาแล้วแต่จะรู้ได้ อันนี้ก็เป็น คล้ายๆกับเป็น อานิสงส์เป็นผลพลอยได้จากการบรรพชาอุปสมบท ได้จากการศึกษาเล่าเรียนได้จากการปฏิบัติธรรม เนี่ยก็ได้เท่าที่พอเป็นไปได้ แล้วตอนนี้ท่านเอเป็นไงรู้สึก กลับมาแล้วสบายใจขึ้น
ก็ดีขึ้นครับอาจารย์
<laughs>
แต่มันหนาวเลย
ก็เป็นปกติธรรมดา
ครับแต่ว่าอยู่ที่นี่ยังดีหน่อยครับอาจารย์อยู่อีสานโอ้โหหนาวมากอาจารย์
ใช่อีสานจะหนาวกว่านี้
หนาวมากเลยอะ
แล้วก็ ประเทศจีนอ่ะมันอยู่ใกล้ทิเบตอ่ะมันหนาวยิ่งกว่านี้ อินเดียอะไรเนี่ยจะหนาวกว่านี้
ครับ
แต่เขาก็อยู่กันได้ เพราะอาศัยความเคยชินก็ได้นะ
ครับ
พระอาจารย์พิจารณา พอแล้วเหรอครับ
เอาละ เอาละ เห็นใจมันไปไหม
อะไรนะครับอาจารย์
เห็นใจมันไปห้องไหม
เห็นอะไรนะครับ
เห็นใจมันคิดไปห้องไหม
อ๋อไม่ครับอาจารย์
มันคิดไปไหน
มันกำลัง
มันหรือว่ามันมารู้ที่รูปเดิน
มันมารู้อยู่ที่รูปเดินครับอาจารย์ ห้องนี้ก็
ให้เรียนรู้จิตใจ ที่เป็นปกติธรรมดาที่มันจะรู้ได้ เห็นไหมฮะ
ผมเดินมาผมได้ยินเสียงอาจารย์เดินผมก็เลยหันมามอง
คือมันสามารถเห็นได้ ความรู้สึกตรงเนี้ย เห็นว่าจิตมันคิดจะไป
มัน
จิตมันมุ่งอ่ะ
จิตมันมุ่งตอนแรกครับอาจารย์ตอนที่นั่งอยู่อะครับ
ตอนจะมา
ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นเห็นใช่ไหม
ใช่ครับจิตมุ่งตอนนั้น
นั่นแหละ แต่ตอนมาแล้ว
แต่เดิน
มันคิดอย่างอื่นก็ได้หรือว่ามันมารู้สึกตัวในรูปที่เดินก็ได้
ใช่ครับอาจารย์
หรือว่า มันไปทางตาทางหูก็ได้ เนี่ย นั่นแหละมันเห็นนิดเดียวอ่ะ
ใช่ครับตอนมาครับอาจารย์
ตอนมาแหละแล้วมันไปอย่างอื่นอีกก็ได้ เห็นไหมฮะเนี่ย